มาไง ตืมของแม่ ตืมอยากได้กระดูกเหรอ พี่ขามสิแทะเผื่อใครเลย หยอกอยู่ได้กระดูกเนี่ย หยอกตั้งแต่เมื่อวาน ตืมน้อยตืมอยากได้เหรอตืมอยากได้ ตืมถอนหายใจทำไม นี่ตืมน้อยอยู่นี่ตืมน้อยอยู่นี่ พี่ขามพี่ตูมเล่นด้วยหน่อย อาบน้ำแล้วขนนิ่มมากเลยพี่ตุม แม่ครับ <laughs> นี่พี่หมาใหญ่วิ่งผ่านหน้าบ้านตาจะไปใส่บาตรแล้ว <laughs> ตาไปไหนอะตาไปไหนอะตาไปใส่บาตร ไปสิพี่ขามไปใส่บาตรไป นู่นไปใส่บาตรกับตาเร็ว ตาใส่บาตร ตาจำชื่อพี่ขามได้ด้วยนะคะ
สุเขเตกายุโกภวะภวะธรรมโสเรธรรมจาวุธาปจายโนจาตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
แล้ว พี่ตุ้มไปเอาบุญแล้ว ตามะตูมไปเอาบุญด้วยอ่ะ <laughs>
มาบุญเหรอ
เอาบุญตูมไปเอาบุญ
มาบุญกับตาหรือ
ขอให้ตูมหายไวๆนะตานะ นะคะติดชนของแม่มาเร็ว ไปเอาบุญมาแม่ตุ้มไปเอาบุญมา ขอให้ตุ้มหายเจ็บขาไวๆนะ ขอให้หมอผ่าตัดทีนะ จนพี่ขามนั้น กระดูกชิ้นนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะแม่ อร่อยไหมพี่ มันกระแซบใช่ไหมมันกระแซบอยู่ แม่ไม่เห็นไอ้ตูมเลย ไงพระหน้าโหดของแม่ พระหน้าโหด <laughs> แม่ พี่อยากได้กระดูกเหมือนพี่ขาม <laughs> นั่งดูดูนั่งดูพี่ขามค่ะวันนี้ก็จะมาเล่าถึงอาการเบื้องต้นของน้องตูมก่อนก็คือ น้องตูมจะมีอาการที่เจ็บ เหมือนเจ็บสะโพกหลังอะค่ะเวลาลุกขึ้นก็จะแบบลุกแบบช้าๆแต่ว่าถ้าลุกได้แล้วเธอก็จะวิ่งเล่นแบบ วิ่งสู้ฟัด วิ่งเล่นแบบเหมือนไม่เจ็บไม่ปวดอะค่ะวิ่งเร็วได้ แต่ก็เราก็มีความกังวลว่า ที่คุณหมอแจ้งไว้ว่าถ้าน้องไม่ได้รับการรักษาต่อไปน้องอ่ะ ถ้าน้องเจ็บน้องก็จะไม่ใช้ขาเลยก็คือน้องจะไม่ยอมลุกใช่ไหมอุ้ยตอนนี้ลุกอยู่น้ำหนักเรายังน้อยอยู่ หมดแล้วขนมหมด คุณหมอก็เลยให้แนวทางการรักษาไว้3อย่างก็คือฉีดยาเหมือนบำรุงสะโพกอะค่ะ มันเป็นการเหมือน support ความเจ็บปวดของน้องไปเรื่อยๆอะค่ะ เป็นวิธีเลือกหนึ่งที่ ตอนแรกก็อยาก ให้ฉีดยาไปก่อนแต่ก็คุณหมอก็แจ้งไว้ว่าถ้าสมมติว่าถ้าแบบไม่ได้ เหมือนรักษาจริงๆอะ น้องก็จะเดินไม่ได้ต่อไปแล้วก็อีกแนวทางที่2ก็คือเป็นการผ่าตัด ข้อสะโพก ซึ่งคุณหมออธิบายแบบ สั้นๆก็คือว่าเหมือนเอาเสี้ยนที่ สะโพกไอ้หัวอันนั้นของน้องออกไปก็จะทำให้น้องไม่เจ็บแล้วก็ใช้เหมือนกล้ามเนื้อมา support แล้วก็จะทำ ก็จะเหมือน การรักษาทำให้น้องสามารถเดินได้ต่อไปในอนาคตแล้วอีกอย่างก็คือ เปลี่ยน
เป็นข้อสะโพก
ข้อสะโพกเลยอะค่ะซึ่งน้องเป็นหมาเด็กอยู่คุณหมอก็บอกว่าต้องไปที่โรงพยาบาลใหญ่ว่า หมาเด็กอ่ะจะยังสามารถแบบผ่าได้เลยไหมหรือว่าต้องรอให้น้องโตเต็มวัยก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณแม่ก็เลยแบบตัดสินใจที่จะทำการผ่าตัดน้อง จะเป็นข้อ2ก่อนเพราะว่าต่อไปในอนาคต เราก็อาจจะเปลี่ยนข้อสะโพกให้น้องอีกทีก็ได้ถ้าสมมุติว่าน้องไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยโอ้ยขอขนมอ่ะ ขอขนมกัน ขอขนมเก่ง ก็เลยตัดสินใจว่าจะทำการรักษาน้องอย่างเต็มที่ใช่ไหมตุ้มสู้ๆไหมตุ้มสู้ไหม <laughs> พี่ขามสู้อ่ะหนมหนมอ่ะหนมหนมโอ้ย ให้พี่ๆเป็นกำลังใจให้น้องขามกับน้องตุ้มด้วยนะคะ น้องขามก็ห่วงน้องมากวันที่ไปหาหมอกลับมาคือว่า นอนรอเหมือนรอคุณแม่ <laughs> รอน้องอยู่หน้าประตูบ้านจนตาต้องเรียกเข้ามานอนก่อนเพราะว่าวันนั้นเรากลับกันประมาณ3 ทุ่มเนาะ ถึงบ้าน3 ทุ่มกว่า มะขามรอจนถึงตาบอกว่ากว่าจะเข้าไม่ยอมเข้ามาได้อะต้องแบบขู่กันอะเกือบ3 ทุ่มเนาะ2 ทุ่มครึ่งเข้ามานอนในบ้าน พอกลับถึงบ้านเสร็จปุ๊บนี่เลยดีใจเลยดีใจจะหาแม่หาน้าหาใครหาน้องเลยค่ะ <laughs> โหลูกหาน้องดีใจมากแล้วก็เหมือนเธอจะไปวิ่งต้อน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 น้องเข้ามาในบ้าน แล้วก็คุณแม่น้องหิวมากคุณแม่ก็เลยเทอาหารให้น้อง แล้วตอนแรกน้องถามยายบอกว่าไม่ยอมกินอะไรเลยกินอะไรก็ไม่กินไม่กินสักอย่างพอน้องมาปุ๊บเทให้กินข้าวกับน้อง น้องนี่ก็กินไป3เท3รอบอะค่ะ นี่ก็กินไป1ถาดนี่3ถาดนี่หิวมากเพราะว่าเดินทางก็เลยไม่ กลัวแบบน้องอ้วกเมารถอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยกล้าให้น้อง ทานข้าวไปเท่าไหร่ก็คือให้น้ำ ทานข้าวเช้าไปนิดนึงเพราะว่าเธอไม่ค่อยทานเช้าอยู่แล้วก็ ตอนไปก็รู้สึกว่าจะเมารถวิงเวียน <laughs> อะไรลูก
ชมตูดตุมกัด
จุ๊บตูดนี่เนี่ยน้องจะนอนท่าแปลกๆอะค่ะเนี่ยเพราะว่าเธอน่าจะเจ็บ กลางคืนก็คือให้น้องนอนคือมันเป็นกระเบื้องเรื่อง กระเบื้องลื่นก็จริงแต่ว่าให้น้องแค่นอนแค่กลางคืนค่ะแต่กลางวันไม่ให้น้องเข้าบ้าน ถ้าไม่ร้อนจัดๆจริงๆข้างนอกก็จะเย็นเนาะข้างบ้านก็จะเย็น
ส่วนใหญ่ตูมไม่ค่อยได้เข้ามาใช้ชีวิตใน
ในข้างในเท่าไหร่นอกจากกลางคืนนอน
ข้างในตูมไม่ค่อยชอบ ใช้ชีวิตในบ้านตูมชอบข้างนอกชอบวิ่งเล่นชอบใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นกระเบื้องลื่นน่าจะไม่ใช่ปัญหาอะไรของตูม
อืม
ตั้งแต่ตูมมาอยู่ตูมไม่ค่อยได้อยู่ข้างในไม่ค่อยได้เล่นอะไรในกระเบื้องเลย
อื
เพราะมาตรงช่วงอากาศเย็นพอดี
ใช่ ก็เลยพาไปข้างนอกก็จะเป็นกระเบื้องแบบ
<laughs> กระเบื้อง
สากอะค่ะ
ฝืดกระเบื้องสากไม่
เพราะว่าเราเปลี่ยนกระเบื้องสากก่อนน้องตูมมาเนาะ
ใช่
ใช่เปลี่ยนกระเบื้องสากนอกบ้านก่อนน้องตูม มาก็เลยเพราะว่าก็ห่วงกังวลเรื่องนี้ค่ะเพราะว่า กลัวเรื่องกระเบื้องด้วยเป็นหมาเด็กด้วย ก็เลยทำการเปลี่ยนก่อนที่น้องตูมจะมา
โอเค ขอบคุณพี่ๆที่เป็นห่วงน้องตูมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ขามด้วยพี่ขามห่วงน้องมากมาย
อันนี้นะหนมให้เอาหนมให้ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายครับครับทาเทแล้วเกินลูก